Won't take long.
Not at all.
และนี่คือการ์ดจอ <laughs> สำรอง GTX 950 น่าจะเป็นตัวที่ซ่อมมาด้วยอ่ะ ต่อ2จอก็ไม่ได้ แล้วดูกระตุกโคตร
Hang back.
เล่นแล้วเวียนหัวว่ะ ต้องมีเลิกเสียเงินจริงๆแล้ว โอ้ดูไม่รู้เรื่อง โอ้จะอ้วกจริง บอกเลยว่าเล่น Minecraft Mod ก็ไม่ได้
It's over. Enough.
แต่ Minecraft ธรรมดาน่าจะได้อยู่แล้ว อันที่เขาชอบล้อกัน ดูดิ โอ้โห เนี่ย นึกว่าดูสไลด์โชว์อยู่นะฮะ
That's the way to do it.